ผมเฝ้าถามตัวเองมาตลอด ว่าแก่นสารสาระของชีวิตนี้ มันคืออะไรกันแน่ ผมเป็นคนที่ ต้องออกจากบ้านตั้งแต่อายุยังน้อยครับ เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ดิ้นรน พึ่งพาตัวเอง ต่อสู้อยู่หลายปี จนโตเป็นหนุ่ม พอแต่งงานมีครอบครัว คำถาม ว่าชีวิตคืออะไร ก็ยังไม่เคยได้รับคำตอบ จนเราก็คิดฝันไปเอง ว่าแก่นสารของชีวิตคือการประสบความสำเร็จ คือการมีเงินมีทองเยอะๆ มีเกียรติยศชื่อเสียง นั่นทำให้ หลายปีมาแล้ว ผมค่อนข้างใช้ชีวิตอย่างสิ้นเปลือง ด้วย เนื้องานที่ทำก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะซีเรียส ประกอบกับเป้าหมายของชีวิตที่มันไม่ชัดเจน เราก็เลยใช้ชีวิตอย่างสุดโต่งอยู่นานหลายปีครับ สมัยหนุ่มๆผมตื่นแต่เช้าทุกวัน ออกไปทำงานหน้านิ่วคิ้วขมวดซีเรียสทั้งวัน สูบบุหรี่จัดมาก กว่าจะได้กลับบ้านก็ค่ำมืดดึกดื่น ถ้าวันไหนเลิกงานเร็วก็ ไปดื่มเหล้าไปเที่ยวเตร่กับเพื่อนกับฝูง จนดึกดื่นเที่ยงคืนเหมือนเดิม กลับถึงบ้านลูกเมียหลับหมดละ <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความว่างเปล่า ไม่ว่าจะหาได้เยอะเท่าไหร่ ไม่ว่าจะมีอะไรมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึก ไร้แก่นสาร โดดเดี่ยว เงียบเหงา ที่สำคัญสุขภาพมันเสื่อมหนักลงไปทุกวัน จนถึงวันหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจเลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมาครับ บอกตัวเองว่าพอละ หามาได้เท่าไหร่ที่ดิ้นรนมาทั้งหมดนี่ถือว่าพอแค่นี้ ได้เงินมากเงินน้อยไม่ว่ากัน ได้เท่านี้ถือว่าวาสนามีแค่นี้ เกียรติยศชื่อเสียง ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากอีกต่อไปแล้วมันมีเท่าที่มีก็พอละ แปลกนะครับ พอเลิกดิ้นรนไขว่คว้าหาเงินทอง ทั้งที่มีอยู่น้อยเท่าเดิม แต่เรากลับรู้สึกว่า เรารวยขึ้น เรามีพอกินพอใช้ เราอยู่ได้ละ ถ้าเราหยุดดิ้นรนแสวงหาเกียรติยศชื่อเสียง เราก็มีความสุขจากข้างในของเราเอง โดยไม่ต้อง ผูกมัดอยู่กับการยอมรับนับถือของคนอื่น ทุกวันนี้ผม ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะ เลิกงานผมกลับบ้านมา เลี้ยงปลาเลี้ยงหมาทำสวน ช่วงนี้หน้าหนาวก็กวาดใบไม้ ช่วงเย็น เอาไปทำปุ๋ย ตกค่ำก็ทำกับข้าวกินกันกับลูกกับเมีย ไม่ได้ออกไปเที่ยวเตร่ไม่ได้ออกไป สังสรรค์กับใครหลายปีแล้วครับ คำถามที่ผมถามตัวเองมา ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็ก จริงๆแล้วคำตอบ อาจจะง่ายกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ ถ้ารู้จักพอก็มีความสุขแล้วนะ แค่พอก็ ความสุขก็เกิดขึ้นเลยทุกวันทุกวินาที ขอบคุณมากครับที่รับฟังครับ สวัสดีครับ